สวัสดีค่ะเพื่อนๆรักแท้ของจอยทุกคนค่ะใครจะเข้ามาเปย์คุณนะคะโอ้ย <laughs> คนคนนี้อีกแล้วอะ คนที่ต่างคนต่างเสพติดกันมีกันคนที่17 18 19 20บวก แซ่บเหลือเกิน <laughs> คนที่เคย คุณอาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานกันแล้วอยู่ร่วมกันแล้วใช้ชีวิตอยู่กันคู่ผัวตัวเมียไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะได้ทุกความสัมพันธ์ค่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานกันได้ มันมีพลังดึงดูดซึ่งกันและกันหรือคนที่เคยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างเงียบคุณจะได้กลับมาแซ่บกัน <laughs> โอ้ย ใครที่เอาดวงเราไปดูเป็นคู่กันหรือเปล่านะ ใครที่เขาแบบ มันจะมีการแบบคนที่เป็นความรักออนไลน์ได้คนที่ติดต่อผ่านแบบพวกสื่อโซเชียลแอปพลิเคชันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยได้เจรจาต่อรองจะมีการ มาคุยเรื่องเนี้ย ถ้าจะแบบต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยจะต้องยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมีการวางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยปลื้มแทนเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้จังเลยอะ วายเป็นคนที่ต่างคนต่างแบบไม่สามารถที่จะตัดกันออกจากหัวได้ไม่เอาออกจากหัวไม่ได้เลยคือวนๆเวียนๆไปๆกลับๆเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวแบบมีการอ้อนวอนถ้าจะมองในมุมที่แบบสายมูหน่อยเนาะแบบอย่าหาว่างมงายบางคนก็ มีการร้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าโอ้ขอให้ความรักครั้งนี้ของลูกกลับมาด้วยเถิดขอให้กลับมาเป็นแบบ มาอยู่ด้วยกันมามีความสุขด้วยกันเหมือนเดิม มาเคียงข้างกันเหมือนเดิมหรือคนที่เฉยชากันไปอ่ะ ไม่สิ มันเป็นความรักมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันจะมีรสชาติของความแบบลุ่มหลงอะ สุดๆมันพีคอะ คือ สกินชิพ เป็นใกล้ไม่ได้เลยนะคู่นี้เอาจริงมันยังไงกันเนี่ยแต่คู่ของคุณเนี่ยเป็นคู่ที่อยู่ ออกแนวมูหน่อยเนาะออกแนวแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองความรักของคุณเพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามปกป้องปกปักรักษาคุ้มครองคือมันเป็นการปลดล็อกความสัมพันธ์นี้จะได้รับการปลดล็อกเขาคนนี้จะกลับเข้ามาจะ หรือถ้าอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่แล้วเขาก็จะมาเป็นสายเปย์ให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆคะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีความรักที่สมหวังสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาในชีวิตของเพื่อนๆอะไรก็ตามนะคะที่มันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามันไม่สูญเปล่าทุกๆการให้ ทุกๆการจ่ายออกไปมันจะได้รับผลตอบแทนกลับมาขอให้เพื่อนๆนะคะจริงใจต่อความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ทำเหมือนที่ตัวเองเป็นนั่นแหละค่ะขอบคุณค่ะ